สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอชิรยาทองเทพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวนรัญญาสิริวงศ์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับแปดค่ะ
กิจกรรมในวันนี้งานทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ร่วมกับงานพัฒนากีฬา ขอนำเสนอกิจกรรมประชาสัมพันธ์รับสมัครนักกีฬา เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคี โดยมีการแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬาค่ะ
ซึ่งการแข่งขันสาธิตสามัคคีในครั้งนี้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง และในลำดับต่อไปนี้ขอเชิญชมวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ การแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคี ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด เจ้ารามเกม และวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ การรับสมัครนักกีฬา ขอเชิญรับชมค่ะ
เส้นชัย ปลายทางที่ยิ่งใหญ่ ที่เรานั้นฝันใฝ่ แม้ไกลสุดฝัน
เส้นทางที่เดินนั้นไม่ง่าย จะยากเย็นแค่ไหน ไม่เกิดจะไขว่ คว้า
สิ่งกีดขวางเรียงรายขนาดไหน ฝ่าฟันไปด้วยใจที่กล้าแกร่ง ให้ความหวังนำทางสู่จุดหมาย จับมือกันสู้เพื่อวันนี้ We stand together to make a beautiful memory, even from various class, various past, a great success will be.
Diversity power will lead us to create victory. ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อสร้างสรรค์วันเวลาที่ดี เส้นชัย ปลายทางที่ยิ่งใหญ่ ที่เรานั้นฝันใฝ่ แม้ไกลสุดฝัน
เส้นทางที่เดินนั้นไม่ง่าย จะยากเย็นแค่ไหน ไม่เกิดจะไขว่ คว้า
สิ่งกีดขวางเรียงรายขนาดไหน ฝ่าฟันไปด้วยใจที่กล้าแกร่ง ให้ความหวังนำทางสู่จุดหมายจับมือกันสู้เพื่อวันนี้ We stand together to make a beautiful memory, even from various class, various past, but great success will be. Diversity power will lead us to create victory. ร่วมมือร่วมใจกันเพื่อสร้างสรรค์วันเวลาที่ดี
ยอมรับในความแตกต่างส่งแรงใจให้เป็นพลัง ความหลากหลายของเราที่มีคือบันไดแห่งชัยชนะ
We stand together to make a beautiful memory, even from various class, Where is first, but great success will be. Diversity power will lead us to create victory. ร่วมมือร่วมใจกัน เพื่อสร้างสรรค์ วันเวลาที่ดี เจ้ารามเก
อาจารย์สุภัทรชัยสุนทรวิภาคผู้จัดการทีมกรีฑา
ขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนมาสมัครเป็นนักกีฬากรีฑาครับ
อาจารย์ไกรวิเชียรน้อยวิบลผู้จัดการทีมกอล์ฟ
วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต สาธิตสามัคคี
อาจารย์พรทิมามณีรัตน์ผู้จัดการทีมซอฟต์บอล
ทุกทิศทุกทางมุ่งหลายประดุงไมตรี ด้วยกีฬาสาธิตสามัคคี ล้อมฤดีมั่นคง สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีรวมใจ เสริมปัญญาพลานามัยให้อุดมร่วมสร้างสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคีมีค่ากว่าสิ่ง
อาจารย์เมธิศิลาผู้จัดการทีมเซปักตะกร้อ
ไทยยืนยง Hey!
ผู้ช่วยศาสตราจารย์กันชิตบุญสุวรรณผู้จัดการทีมเทนนิส
วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต สาธิตสามัคคี มวลหมู่มิตรทุกทิศทุกทางมุ่งหลายประดุงไมตรี
อาจารย์อภินันท์สืบพิมพาวงศ์ผู้จัดการทีมเทเบิลเทนนิส
ล้อมฤดีมั่นคง สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีรวมใจ สามปัญญาพลานามัยให้อุ่นดมร่วมสังสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคี
อาจารย์สรัน รื่นณรงค์ผู้จัดการทีมบาสเกตบอล
ช่วยช่วยชาติชาติไทย สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีรวมใจ สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคี สาธิตสามัคคีกีฬา
ผู้ช่วยศาสตราจารย์พฤกษาทิศทรัพย์ผู้จัดการทีมแบดมินตัน
สามัคคี สาธิตสามัคคีรวมใจ
กีฬา เพียงอยู่เฉยๆไม่เป็นหรอกครับ มาเจอกัน แล้วพร้อมกันที่สนาม
อาจารย์ดวงรัตน์วงคุ้มพงศ์ผู้จัดการทีมเปตอง
วันที่เราเฝ้าคอยมานาน
อาจารย์วรวุฒิหวังสุขผู้จัดการทีมฟุตซอล
วันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต สาธิตสามัคคี มวลหมู่มิตรทุกทิศทุกทางมุ่งหลายประดุงไมตรี ด้วยกีฬาสาธิตสามัคคี ล้อมฤดีมั่นคง สาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีสาธิตสามัคคีกีฬารวมใจ
อาจารย์ถาปนาถาวรผู้จัดการทีมฟุตบอล
สาธิตสามัคคีรวมใจ สามปัญญาพลานามัยให้อุ่นดมร่วมสังสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคีมีค่ากว่าสิ่งไหนช่วยช่วยชาติชาติไทย
อาจารย์จันยาสมิงวันผู้จัดการทีมลีลาศ
อย่าลืมมาสมัครเป็นนักกีฬาลีลาศกันเยอะๆนะคะ
เอาใหม่เสือเริ่มใหม่เสือเริ่มใหม่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่เสือเริ่มได้ โกอันวัน โกอันวัน
วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต สาธิตสามัคคี
อาจารย์วรรณพรพิษพรหมผู้จัดการทีมวอลเลย์บอล
ทุกทางมุ่งหลาย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สรินทร์ประดู่ผู้จัดการทีมว่ายน้ำ
สวัสดีครับนักเรียนสาธิตนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาสมัครเป็นนักกีฬาว่ายน้ำกันนะครับ ครับ ก็จะเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันกีฬาสาธิตสามัคคีต่อไปนะครับแล้วพบกันนะครับ
อาจารย์ภูมิฉัตรคนฟูผู้จัดการทีมหมากกระดาน อาจารย์ธรรมสรรักสีทองผู้จัดการทีมฮอกกี้ อาจารย์รังสรรค์สมรูปผู้จัดการทีมแฮนด์บอล
วันที่เราเฝ้าคอยมานานวัน วันนั้นคือวันนี้ วันที่เราเฝ้าคอยยังตั้งจิต
อาจารย์นุจรีบุญธรรมประธานงานพัฒนากีฬา
อย่าลืมมาสมัครเป็นนักกีฬา กีฬาสาธิตสามัคคีกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันที่เจ้ารามเกม
ด้วยกีฬาสาธิตสามัคคี ล้อมฤดีมั่นคง
หากนักเรียนคนไหนสนใจอยากจะเป็นนักกีฬาของโรงเรียนเพื่อไปแข่งกีฬาสาธิตสามัคคีครั้งที่ สี่สิบหก เจ้ารามเกมสามารถไปสมัครได้ที่ผู้จัดการทีมแต่ละชนิดกีฬาหรือผ่านอาจารย์ผู้สอนวิชาพลศึกษา โดยหลังจากสมัครแล้วก็ต้องไปฝึกซ้อมเพื่อคัดตัวเป็นนักกีฬาของโรงเรียนแล้วพบกันครับ
ร่วมสร้างสมสายสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ สามัคคีมีค่ากว่าสิ่งไหน ช่วยชูชาติชาติไทยยืนยง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกันทิมานิโภคะผู้จัดการทีมรักบี้และมินิรักบี้
ค่ะสำหรับนักเรียนที่สนใจนะคะ เป็นนักกีฬารักบี้แล้วก็มินิรักบี้นะคะ อย่าลืมมาสมัครกับครูกันเยอะๆนะคะ
อาจารย์นุจรีบุญธรรม ผู้จัดการทีมเทควันโด
มาเป็นนักกีฬาเทควันโดกันค่ะ
ขอขอบคุณวิดีทัศน์จากงานพัฒนากีฬาค่ะ การประชาสัมพันธ์รับสมัครนักกีฬา ขอเชิญชวนนักเรียนที่สนใจ สมัครคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
หากนักเรียนคนใดสนใจเป็นนักกีฬา สามารถสมัครได้ด้วยตนเองตามข้อมูลในวีดิทัศน์ของกีฬาแต่ละชนิดได้เลยนะคะ และกิจกรรมของเราได้เสร็จสิ้นลงเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต้อนรับน้องน้อยป หนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ หอประชุมจงรักไกรนาม เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ